นะเอามา
ไม่ยังไง
โอ้ยมัน ดึงไว้แม่มันอย่างเดียวเนี่ยหนีหนีอะไรเนี่ย
โอ้ย โอ้ยหลานก็จิตื่น
ตื่นให้มันตายรถ
ไปอีละไป
เนี่ย กูจะขึ้นป้ายเนี่ยกูนั่งในเลนไว้
โอ้ย โอ้ย เขาไงแต่ว่าเบียดเด็กน้อยไป
กูแต่งตัวมันเหยียบหาแม่มันทีเดียวเนี่ย โอ้ยกูแพ้ก็แม่กูบุญตัวเนี่ย
โอ้ย
ถ้ามึงไปเหยียบพ่อกูซะไป
เอาละ เอาละเอาละ
ป้าพ่อมึงว่ากูลงทุนเท่าไหร่เนี่ย ป้าพ่อกูย่างไปซื้อจนล่าพุทธแต่ว่าเงินแม่นกซื้อนี่เหรอ
โอ้ย นี่ยังไปยังโอ้ยเนาะมันผ่ายังก่อน
ขึ้นป้ายนี่แล้ว มันไงปันในเสียงอีสานเซื่อ
ป้ายที่เนี่ย
เอาใช่ล่ะ
เอาเสร็จละอ่าน
ป้ายนั่นละ
ยังไงล่ะบ้า
เอา อ่านออกว่าพี่น้องมันกลางแม่แบบไหนเดี๋ยว งั้นไผ่ละเอาให้กูว่างหันล่ะควันไหวมันไปใส่เดี๋ยวออกมาทำไม เฮ้ย
เจ้าของดึงออกไปบ่แม่นทางเนาะ
โอ้ยมันก็ป้อนให้กูนะ
เอา โอ้ยนี่ได้แม่เอ้ยงูหลอกเสียกสิกัดนี่
เอา เอา กลางคืนให้พี่ให้น้อง
ท่านไหวติ
บ่แม่นคอนไว้
บ้าง
ไม่ยังอ่ะ
หาบไว้
โอ้ย โอ้ย เอามาเนี่ย
ป้ายบักไงบักเง่าคนนี้หนีนะ
ปา
อยากอายบ่เสียงอีสานน่ะหนีหลบ
เอาช่วยกันไปทอด
เขา หุม
โอ้
<laughs> นี่
โอ้ โอ้ พาป้ายคณะที่อยู่เนี่ย
เอ้ยเหมือนโตมันนี่แล้ว
คณะเจ้าบดที่เนี่ย
คณะควายนี่แล้ว
อันคนร้อยนี่แกแม่นที่อยู่เนี่ย
กะแม่นนั่นละเนาะ
โอ้คนร้อยมีตัวรูปรอๆไป
น้อยกะรูปร้อนๆต้นมีแตะผัวกูเว้ย
เอ้ย อันซุมนี่ผัวเจ้าบดตี
ว่ากูมันนั่นละ
อันสุดท้ายเพื่อพูดกับแม่นที่พุ่น
นั่นละตอนมันน่ะ
โอ้ซุมนั่นเสียวบ่
เอ๊ะ
ยืนด้วยกัน
นี่ก็ผัวกูตั้ง เหยียบข้อมึงเนี่ยกูบ่เอาว่าเรียกดอกลูกผู้ชายนี่กูบ่ปล่อยให้มันลอยนวลดอก
อันมึงนะ
ความมีแห้งมันสิปานนี่ผู้ใดดิ
เอาอะไร
ลูกน้องกูก็เอาแม่มาโลดนี่กูบ่เรียกนานี่คณะ เลียง อีลานพุ่น มุนอุ้ยปุ้ย บันเทิง พัฒนา
เออ
โอ้ยกูก็ได้ เศร้าเมียก่อน
เอาขึ้นเสียได้ส่งมือ
มันเงา บันเทิงศิลป์พุ่นอินคอนซีนพุ่น
เฮ้ย อ่านแต่นั้นสิแตก
ขึ้นพอซีนหอยต้นกูเลย อินคอนเสิร์ต ลูกละพัน เข้าใจว่าพี่น้อง
เอาละ
นี่แหละหมอลำคณะแรกของโลก
เอา นี่ปะไหนยาวปะไหนมันก็ไม่มีคุณค่าหรอกมันต้องมีรูปตัวเห็นบ่รูปไปยังนกของมันติดมือนี่ล้มแห้งก็เลยติดรูปหน่อย
เอา ห่วย รูปเลี้ยงบ้านก็มี
ฮะ
เจ็บลูกน้องเจ็บ
เอา
พี่น้องเข้าใจแล้วนะเพิ่นหูจักแล้ว
แล้วเราบอก แล้วมันบอก
เฮ้ยพี่น้องครับตะกร้าบ่ได้ปึกหนาสาโหดขึ้นเสียงอีสานหรอก
โอ้ย
เข้าไปเลยแล้ว
พี่น้องเอ้ย
เอาจักบาทดิ
โอ้ โอ้ยจับนี่เนี่ย
ผัวเท่านี่กูนี่ยัดแม่มันเขาหู้อยู่เดี๋ยว มันมีประโยชน์นี่
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาแห่บาเวทเด้อ
อันมีรูปอยู่บ่
รูปใคร
เออ
เฮ้ย
คัน
มันขี่หมูขี่ม้าเนาะขี่คอนคักเนี่ย
มีคือโมมาตั้งอยู่เนี่ย
เอ้าอยากให้ตั้งหรือติ
ตั้งอยู่เนาะ
คอนไว้
เห็นเนาะ
ตายเพราะมันรับเหรอตีที่นี่คอนไว้ เออมาแล้วเว้ย
เอา คือผู้ไม่อยู่เนี่ย
โอ้ยมาทำนากันแล้วกันละเรียกนี่ล้านเนี่ย
คนไว้เจ้านั่น หลายขนาดเนาะ
หลาย
ธรรมดาตัวพี่วงใหญ่วงน้อยมันต้องมีรูปมาติดตัว
เออก็ต้องมี
อันรูปหัวหน้านี่ต้องสอดสีสวยสดงดงามนี่พี่
เฮ้ยจะไม่ต้องห่วง
ต้องสนับสนุนโดย M150 ท็อปไลน์ไดมอนด์ไปซะนี่ จะเอา
กลางลูกว้าย ว้ายยังเร็วขากูขึ้นฟ้าโอ้ย หากินแม่เพิ่งไอ้คุณจะได้เปลี่ยนมายุคอนไหวนี่ เออนั่นล่ะเอายัดเข่าหู้นี่เออนั่นล่ะมึงมาเห็นอยู่หู้โกนซื้ออยู่เดี๋ยว
โอ้
เฮ็ดตึงๆเออหันเหี้ยวเหี้ยวนี่กูว่ามากูตีนยันจักบาทนี่
โอ้ย ปาดลูกก็
จะว่าเป็นตาหักปะ แค่ตู้อยู่คือลูกแก๊กนี่
ผู้ใดวาดเดี๋ยวเจ้าบ่คือคักแท้
ลูกน้องคอยนี่ล่ะบักขมอด
ได้ละมองได้เป็นตาฮักก็มู่
มันเป็นตาออกลูกง่ายที่จะว่าวะ
มองได้พี่มองเป็นตาฮัก
เดี๋ยวคอยสังหรณ์มาก่อน
สังเกต
โอ้นี่
โอ้ย
เออ หากินแมวเลย
มองนี่บอกเป็นตาฮักก็มู่
นี่นะอ้วนจูบูอ้วนจุยบุย
อันพี่โอ้ส่ง สินกันที่กี้พ่อสิน
หากินแมว
อันนี้เนี่ยพี่
อันไหน
อันนี้เนี่ย
ลูกไส้ตัว
ลูก
ลูกใคร
คือพนงส่งให้มันเนี่ย
โซ่ดิ
โซ่โซ่ตัวหน่อยปัดเนี่ย
เฮ้ย
รูปบักใดล่ะ
นี่บักนี่
โอ้ย
มึงอย่าเลี่ยมแนมหน้าแม่มึงไหล
ไปเอานี้มาเลยพวกเขาเฉลำพี่น้องเอ้ยอัศจรรย์
จ้าเผา ไม่กูเอาจักบาทที่มึงมาหนวดปลาหมึกดิกูใช้จักบาทที่ต่อยได้หันนะมองนอนอยู่ดิ ขนาดเรียกอีล้านซาบซึ้งใจ ประทับใจเห็นพี่เห็นน้องมากมากนาหลายตาพี่น้องยิ้มแย้มแจ่มใสขอซาบซึ้งน้ำใจของพ่อของแม่ดีอกดีใจมื้อนี้พี่น้องที่ได้พบกับการแสดงของเลี้ยงอีล้านก่อนเลี้ยงอีล้านที่แสดงขอบอกพี่บอกน้องบอกลูกบอกหลานเมื่อสุขุสุคนห้ามแลบลิ้นปีนตาใส่ตัวแสดงของเลี้ยงอีล้าน
โอ้ย
พี่น้องต้องตั้งท่ายิ้มอย่างเดียวต้องยิ้มยิ้มจังสิพี่น้องยิ้ม ยิ้มให้ซื่นใจ พี่น้องสิได้พบกับโฆษกของเลียงอิลานขอเชิญพ่อแม่พี่น้องหาความรำคาญเลยนะบัดนี้
สำราญ
สำราญสิ
สำราญ
ออกมาละโฆษกนี่
โอ้ โฆษกสาว โอ้ฉับเฉงฉับเฉงโอ้ใส่โฆษกครู ชายจริงหญิงแท้โอ้โฆษกแม่คือเขียบแก โฆษกผู้คือกับแก้
อย่าผูคือหมาหลาย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กระผมคำมอดพรขุนเดชครับ
น้องกับพวกลูกค่ะ
เราสองคนทำหน้าที่เป็นพิธีกรด้านหน้าเวทีสำหรับวันนี้นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
เฮ้ย
อันความตายชายนารีหนีไม่พ้น
จะมีจนก็ต้องตายกลายเป็นผี
ถึงแสนรักก็ต้องห่างร้างทันที
ไม่วันนี้ก็วันหน้าตายแน่นอน
มึงว่าใส่ไฟเยอะนี่
จะเปล่าแล้วไปหาพระจักบาทก่อน
อันถูกต้องแล้วไอ้ความตายเนี่ยใครก็ตายทั้งนั้นแหละ
ค่ะ
คนรวยคนจนก็ต้องตาย
วัวควายตายเหลือไว้แต่เขาหนัง
ใช่
ช้างตายยังเหลืองาเป็นศักดิ์ศรี
แม่
คนเราตายเหลือไว้แต่ชั่วดี
อืม
บรรดามีประดับไว้ในโลกา
ใช่ใช่
อันว่าความตายนี้แขนคอทุกบาทย่าง
ชกหน่อย บาดยาง
มันหาแขนอ้อนตอนตามค้นอยู่สู่ยาม
กินแกงกบมันนบจอกอ
โอ้ยน้อง
กินแกงเขียดมันเหยียดคิงนิง
ติ้งลิงติงลิงติงลิงติงลิงตกต่างหางโกนจึงปึ่ง
หางจะได้จะมีหัวคนอยู่
ผู้ใดว่า
ก่อนเขาค่ะ
ฮะ
ฮะ
ผู้ใดว่าทิ้งลิงจริง
เอาหาไหมอ่ะ
ผู้ใดว่าลิง
เอา
พันปากมันกันนะ
เฮ้ยยาวยาว
มันว่าหาจะแตกยัง
ยาว
ไม่ยัง
เขาว่าลิงมันเป็นหยังวะเนี่ย
เอ้ามันว่าไทยกู
ว่า
มันว่าหาจะแตกยังก่อนมันคนละก่อนเอามาใส่กันเนี่ย
โอ้
เดี๋ยว
อธิบาย
คุยกันด้วยเหตุผลครับ
บายบายบาย
คุยมึงด้วย
มึงดู
มึงด้วย
คือจังสีดอกผมเป็นพิธีกรหนาเวที
เออ
เอาละ
ก็เลยอ่านตามสคริปต์เขาเขียนมาให้
เออ
มันผิดมองใด
มันบ่ฮู้จริงนี่ว่า
บ้าน
บ่ฮู้จริงจังไหนเอา
มาถามกูที่ว่ามึงรู้คือตัวมึงรู้
เอาใครว่าสิมันผิดมองไหนเอากินแกงกบมนบจอกอกินแกงเขียดมาเหยียดคิงนิ้งเนี่ย
ติ้งลิงติงลิงติงลิงติง
นั่น
ลิงตกต่างหางโกนจึงปึ่ง
มันติผิดไผ
เที่ยวยังกระเจ้า
มันแปลว่าได้ใส่บุญติงลิงติงนี่
เขาเขียนให้ค่ะ
ว่าไหมมึงดู
กินแกงกบมันนบจอกอกินแกงเขียดมันเหยียดคิงนิ่ง
ใส่เสียอิงฮัดหนมอ่อนตอน
เจ้าเอ้ย
พูดนครมันน่ะ
นั่นว่า
มันอยู่คนละวัน
เออ
ยังมีต่ออีก
ว่าจังไหน
อยากสองมือซอนกำเด พูดว่ายังลงโลลงโหลดเอามาใส่ทั่วที่ทั่วเด็
โธ่
ถามเขาได้ไหม
พี่ไม่น่าโกรธเลยพี่ไม่ได้เหมือนลิงสักกันหน่อย
มันเหมือนอะไรเหรอ
ลิงมาเหมือนพี่
อันเดียวกันนั่นแหละปอบมึงเอ้ยผู้ใดว่าเล่าคือลิงเดี๋ยวดิ
คนว่า
บ่คือดอกลิงนั่นคือชะนีพุ่น
อืม